ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทั้งสองช่องเลยนะครับผม ทั้งช่องป้าต๋อย Channel มาวิน Channel นะครับ แล้วก็นะครับ FC ทั้งช่องทีมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มอาร์มคนเดิม มาแพ็ค Channel น้องนาม Channel พ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับ วันนี้ครับท่านผู้ชม มาวิน Channel กับป้าต๋อยก็เดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่พญาเต่า เพื่อมาตามต่อขอโชคลาภกับปู่ท่านนะครับ งวดที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเพิ่นก็ยังให้เลขคอยที่อยู่ต้นคอเพิ่นอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับท่านผู้ชม เลขที่ต้นคอปู่ก็คือ 903 หรือ 603 นะครับ ก็มี FC บางท่านนะครับเพิ่นก็ได้เยอะครับนะครับ เดี๋ยวงวดนี้ก็จะมาตามต่อนะครับ เป็นงวดของวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 นะครับท่านผู้ชม มื้อนี้มาทำกันสองช่องนะครับ มาช่วงกลางวันนะครับท่านผู้ชม ก็จะได้เตรียมคำหมากคำพลู ดอกไม้ สักการะกราบไหว้ปู่พญาเต่านะครับ เดี๋ยวผมขออธิษฐานเลขธูปก่อนนะครับ ให้ปู่เพิ่นหยิบออกมาให้ ให้ตรงกับเลขท้ายรางวัลที่ 1 นะปู่เด้อ สาธุ สาธุเด้อปู่พญาเต่าเอ้ย มื้อนี้ลูกหลานก็เดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่พญาเต่า ผู้ใจดี ปู่พญาเต่า ผู้มีเมตตา ปู่พญาเต่า ผู้มีตบะอันแรงกล้า มื้อนี้ลูกหลานก็ขอโชคขอลาภนำปู่คือเก่าล่ะปู่เอ้ย ในการเสี่ยงทายเลขธูป มื้อนี้ให้ปู่หยิบออกมาให้ลูกหลานหน่อยเด้อปู่เด้อ เอาสามตัวตรงๆโลดปู่เอ้ย เลขท้ายรางวัลที่ 1 ของงวดวันที่ 1 นี่ล่ะ กรกฎาคม พ.ศ. 2568 เด้อปู่เด้อ หยิบของโลดปู่เอ้ย สาธุ หล่นมาแล้วครับ ได้แล้วครับ เลขธูป เดี๋ยวผมจุดเลยนะครับ เห็นไฟผมไหม วันนี้อากาศอบอ้าว บ่มีลมเลยนะครับ ดีนะ ตรงนี้ยังมีร่มนะครับ มีฮ่มต้นไม้ใหญ่นะครับ ปกคลุมศาลปู่พญาเต่าอยู่นี่นะครับ เอาเฮ็ดแต่ถูกปัก วันนี้จะขอโชคเลขเด็ดกับปู่พญาเต่าคือเลขธูปกับเลขปิงปองนะครับ
แต่ว่าเทียนใหญ่เบิดแล้วเนาะ เดี๋ยวเทียนน้อยไปก่อน
จบ โอ้เสียงลมมากที่ต่อย
ลมมาเลยค่ะ
หลังจากบอกไปบ่หันขาดค่ำลมมากเลยครับท่านผู้ชม เพราะว่าเมื่อกี้ไม่มีลมเลยเมื่อกี้ เป็นเอาห่อนอบเอานะครับฝนกับบ่ตกหลายมือแล้วครับ นาข้าวที่ผมทำไว้นะครับ ไปดูช่วงกลางวัน ใบมันจะพันใบไหม้เข้าเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าไม่มีฝนมาเลยครับช่วงนี้ ต้นเขาก็ยาวแล้วนะครับ ยาวประมาณ
ว่าแต่จุดอันนี้ก็ได้มาวินเนาะ
50-60 เซนนะครับ
เพราะว่ามันล่ม
ล่มผมติดตามทางข่าวพยากรณ์อากาศเห็นไปตกทางอีสานตอนบนนะครับ แถวนครพนมนะครับ มุกดาหาร สกลนครทางพุ่นนะครับ คือแถบบ้านที่ผมอยู่จังหวัดที่ผมอยู่จะเป็นอีสานตอนกลางๆนะครับ อีสานตอนกลางก็คือจังหวัดร้อยเอ็ดนี่นะครับ ถ้าอีสานใต้ก็ไปทางบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับศรีสะเกษประมาณนั้นนะครับ
แต่ว่าตาปู่พญาเต่างามเนาะตาเป็นใสใสธูป แต่ว่าได้เบิ่งคลิปไอ้บ่าวแพ็กบ่ คลิปบ่าวแพ็กมาโค้งสุดท้ายนั่นแหละ มาพ้อเต่าน้อย
เออ ได้เบิ่งอยู่ ได้เบิ่งอยู่
เลขปิงปองท่านผู้ชมเอ้ย
ปิงปองกระเด็นออกมา เข่าสามโตแล้วครับท่านผู้ชม
เข้าสามโตเลย
ของบ่าวแพ็ก เออ แม่นๆ ได้เบิ่งอยู่ ได้เบิ่งคลิปบ่าวแพ็ก เพิ่นมาผู้เดียว เห็นเพิ่นมาเห็นเต่าน้อย
จั่งใด อยู่ประมาณ จั่งมาพ้อเต่าน้อย
อยู่แถวนี้แหละ
แสดงว่าเต่าก็อยู่แถวนี้หลายเด้เนาะ
นี่ แตกสามโตเลย บ่าวแพ็กมานะครับ มาผู้เดียว
แต่พอ สายเดียว เฮามานี่ เฮามาอั่น มาพ้อเต่าเนาะ ลางเทื่อมากลางเว็นก็พ้อ มันก็สิออกมาอยู่บริเวณนี้ล่ะ
แม่น บริวารเพิ่นน่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาอธิษฐานบอกกล่าว กล่าวคำบูชาปู่พญาเต่าไปพร้อมๆ กันนะครับ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ปู่พญาเต่า เอาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณศาลปู่พญาเต่าแห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต้อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่พญาเต่า ผู้มีตบะอันแรงกล้า ปู่พญาเต่า ผู้มีความเมตตา ปู่พญาเต่า ผู้มีความศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีหูแก้วตาทิพย์ มื้อนี้ลูกหลานทั้งสองช่องก็ได้เดินทางมาหาแนวทาง เพื่อเป็นสะพานบุญ เพื่อมาขอโชคขอลาภเลขเด็ดของงวดวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 เพื่อนำไปฝากไปต้อนเอฟซีทั่วโลกที่กำลังรอชม รอติดตาม รอเพิ่งบุญบารมีปู่พญาเต่าอยู่ในขณะนี้ พร้อมด้วยลูกหลานทั้งสองช่องก็ขอเพิ่งบุญบารมีปู่พญาเต่าคือกัน ลูกหลานก็มีหนี้มีสินหลาย ก็ขอให้ปู่พญาเต่าโปรดผาย ให้โชคลาภเลขเด็ด เลขท้ายรางวัลที่ 1 สามโตตรงๆ ของงวดวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 ให้แตกเปรี้ยงป้างดังๆ ปังๆ สามโตตรงๆ โลดเด้อปู่ สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุเด้อปู่ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภงวดของวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นี้ ขอให้ปู่ให้เลขแตกสามโต เลขเข้าสามโตตรงๆ เลย ฝากนำแหน่วิน
สาธุ
มื้อนี้เพิ่นว่าสิมาขอเลขธูปกับจับปิงปองเนาะค่ะ สองอย่าง แต่ว่าปู่เพิ่นตาเพิ่นใสใสท่านผู้ชม
เห็น
เขาก็จะเพิ่นยิ้มแหม
เพิ่นเลี้ยวเบิ่งมาทางพี่ครับ
สาธุเด้อปู่ลูกหลานมาหามาขอโชคขอลาภ
สั่นเป็นผู้จับ สาธุเด้อปู่ นี่เต็มมาใส่มือลูกหลานหมดเด้อ ถ่ายแล้ววันที่ 1 หมายเลขปิงปองหมายเลขแรกครับ หมายเลข 0ครับ
หมายเลข 0
หมายเลข 0นะครับ
เดี๋ยว
มองคน
คือว่าสิจับเลย
ปิงปองหมายเลขที่ 2หมายเลข 6ครับ 06เอ้าหมดบ่หันตัว
06 งวดว่าหัน 06 งวดนี้ 09เป็นจังได๋โอ้ย
เอาออกมาอีก เอา 6ตัวเก่า 066นะครับ 066
บ่ได้จับเลยเขย่าซื่อ
066 099นะครับ ประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม
066 099 สาธุเลขอิหยังก็เบิด บ่ทันได้นี่ว่าสิเขย่า
ครับ
สาธุเด้อเลขปิงปอง
เพิ่นมาแต่ไฮ่แต่นานะครับ
มาวินเพิ่นจับเนาะค่ะ 066 หรือว่า 069
ชาวบ้านแถวนี้เพิ่นก็มาไฮ่มานา มารอเบิ่งนา แต่ว่านาก็บ่มีน้ำ ผู้ลางคนก็มาหาหญ้าให้งัวนะครับ คือผมล่ะครับ มื้อใดบ่ได้ไปถ่ายคลิปก็นั่นล่ะ ผมไปหาหญ้าให้งัวกับยายต๋อยนะครับ ไปเอาหญ้าให้งัว ไปหาเกี่ยวหญ้านำท่งนำท่า
ตากแต่แดด
นำฮั้วนำสวนนะครับ ก็สิประมาณนั้น ไป เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันนะครับ หลังจากขอโชคลาภนำปู่แล้ว โดยการจับปิงปองได้ 066 หรือว่า 099 นะครับท่านผู้ชม
ปู่เพิ่นให้แล้วเนาะ เหลือเลขธูป เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันไปนะคะ
ไปนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ คือฮ่มไม้ใหญ่นะครับ ที่อยู่เหนือศาลปู่พญาเต่านะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวไปดูรอบๆ ศาล แล้วก็ค่อยมาดูเลขธูปนะครับ เลขธูปใหม่บ้านเบิดนะครับ 5 กพ 47 นะครับ บูรณะเมื่อวันที่ 5 กพ 47 นี่ครับ งวดที่แล้วผมส่องให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับ อ๋อ นี่ก็ขออนุโมทนาบุญกับเอฟซีทางช่องน้องน้ำนะครับ เพิ่นได้นะครับ ฝากลูกประคำมาถวายกับปู่พญาเต่านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตส่องเบิ่งเลขตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็ยังเลขก็ยังอยู่นะครับ เป็น 903 หรือ 603 นะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเข้านัก2ตัวนะครับ
ขอให้เป็นโชคเป็นเด้อ
903 603 นะครับ คันมัน923เนี่ยมันแตก3ตัวเลยนะครับนี่
นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาวิ่งขึ้นไปเบิ่งด้านหลังก็ไปก็สิขอ
นะครับท่านผู้ชม ตามนั้นนะครับ
เบิ่งเลขธูปก่อนก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ ให้นำคำหมากคำพลูเนาะค่ะ คำหมากคำพลูมาถวายกับศาลปู่พญาเต่า พร้อมด้วยทั้งขนม แล้วก็น้ำหวานไข่เต่า
ไปเดี๋ยวไปดู เลขธูปก่อนนะครับท่านผู้ชม
แล้วก็ขันห้านะคะดอกไม้ธูปเทียน
เอาเจ๊ต่อย
มาถวายกับ อิหยัง
คือเห็นใส่เทียนคล้ายๆเป็นตัวเลขตัวนี้
เอา อุ๊ยบ่แม่นอยู่บ่ฮี
นี่ท่านผู้ชม เป็นไส้เทียนนะครับ
มีทางด้านนั้นมาวินเพิ่นเห็น
เป็น 0 อีกตัวหนึ่งตรงนี้เป็นคล้ายๆ2หรือ7นะครับตรงนี้
เป็นเลขไส้เทียนนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกัน
คันเบื้องยังสี่เป็นเลข7ถ้ามาดูด้านนี้เป็นเลข 2นะครับเนี่ย
ขอ คำหมากคำพลู บ่ขวมบ่กายดอกปู่เอ้ยลูกหลานก็มาหาปู่พญาเต่าคือเก่าล่ะ
แล้วก็ อีกตัวหนึ่งใส่เทียนอยู่นี่นะครับนี่
ขอเพิ่งบุญบารมีปู่
เป็นเลข1นะครับ รวมกันก็คงจะเป็นเลข021 หรือ071นะครับท่านผู้ชม ถ้ามาจากด้านนี้ก็จะเป็น170 120นะครับ สำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวไปดูเลขธูปก่อนนะครับ เลขธูปรู้สึกว่าจะไหม้หมดแล้วครับ เลขธูป
ส่องธูปเบิ่งก่อน
ตกใจหมด เลขธูป
ให้มาวิ่งไปเบิ่งก่อนจ้ะเนาะ เดี๋ยว
ที่ขอโชคลาภเลขเด็ดกับปู่พญาเต่าได้แล้วครับ
บูรณะเมื่อวันที่ 5 กค 47นะคะ
914นะครับของงวดวันที่1กรกฎาคมพ.ศ.
กค
2568นะครับท่านผู้ชม
เก้ากคกัน
914นะครับ
5 กค 47มาวิ่งบอกเลยเก่าก็ไปกับไปเก่านั้น
ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับงวดนี้
5 กค 47นะคะ ส่วนมาวิ่งไปส่องให้เบิ่งงวดที่แล้วเนาะอยู่ต้นโพ แต่ว่าหม้องต้นโพปู่พญาเต่านี่เป็นเลขคอยตลอดเลยนะคะท่านผู้ชม นี่เป็นเลข903 903หรือว่า603นะคะ ต้นโพปู่พญาเต่า ลองให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะคะเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่นะคะ 903 หรือว่า 603
ตรงนี้รู้สึกว่าจะเห็นเหรียญบาทเป็นเหรียญหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
พ่อมาวินเพิ่นว่าเพิ่นเห็นคือจั่งเป็นเลขไส้เทียน
ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมหยิบมาดูนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวสิไปส่องให้เบิ่งนะคะเนาะ
หยิบมาดูว่าเห็นเป็นเลขอะไรนะครับ
อุ๊ย ตกใจหมด
ก็เห็นเป็นตัวเลขแล้วครับ
เอาเลขไส้เทียน โอ้ เทียนคดลงงองลงงเลย
มองไม่เห็นนะครับท่านผู้ชม
นี่นะคะท่านผู้ชม มาวินเห็นเป็นอีหยัง
เอาเลขใส่เทียนบ่
แม่น
ก็เห็นเป็นตัวนั้นเป็นศูนย์อยู่แล้วกลมๆเนาะ
เออ ศูนย์
เป็นศูนย์เป็น
นี่ศูนย์
ตัวที่สองเป็นสองหรือเจ็ดนะตัวนั้น แล้วตัวนี้ก็เป็นเลขหนึ่งตัวที่สาม
ถ้าเบิ่งด้านนี้ก็เป็น 170 เนาะ 170
เดี๋ยวผมดูเหรียญก่อนแต่ไม่เห็นพศเลยนะครับ
ตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ไม่เห็นนะครับเป็นพศเพราะว่า
170 หรือ 120 ค่ะ
เป็นเหรียญ1 บาทนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าพศไม่เห็น ผมมอง ตาก็บ่ค่อยดีนะแต่ว่า ผมซูมเบิ่งแล้วเดี๋ยวจังค่อยไปเบิ่ง
ไปนะคะ
ตอนตัดต่อจังไปเบิ่งนะครับว่าเห็นเป็นพศเท่าใดเดี๋ยวผมสิลงตัวเลขให้เบิ่ง
เลขธูปที่ ศาลปู่พญาเต่านะคะ
ให้เห็น ถ้าบ่เห็นก็คือบ่เห็นนะครับ
เลขธูปที่ได้
ตามนั้นนะครับเดี๋ยวเอาเหรียญไปไว้ที่เดิมก่อนนะครับ
นี่เนาะค่ะเลขธูปโอ้ยเลขคืองามแท้914 914หรือว่า974หรือว่า614หรือว่า674ค่ะ แต่ว่าเลขงามเลขชัดขึ้นชัดเลย บ่เป็นปริศนาบ่เป็นปัญหาท่านผู้ชม914ค่ะ ตามนั้นนะคะ
สำหรับการมาขอโชคขอลาภนะครับขอเพิ่งบุญบารมีขอเหล็กเด็ดน้ำปูพญาเต่า ของงวดวันที่1 กรกฎาคมพ.ศ. 2568วันนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้โชคได้ลาภน้ำปูแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะได้กราบลาปูเลยนะครับลา FC ทางบ้านไปพร้อมๆกันเลยนะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กับ ทางช่องทางทีมงานด้วยนะครับ มาวิน Channel ป้าต่อย Channel แล้วก็ทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิม บ่าวแพ็ก Channel น้องน้ำ Channel พ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับ ค่อยพบกันคลิปหน้าพี่หน้านะครับว่าทีมงานจะไปติดตามขอโชคลาภกับ ศาลแห่งหนตำบลใดก็ค่อยติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้พีนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีร่ำรวยโชคดีปังๆทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับผม